ความคาดหวังที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็น HR เนี่ยก็อาจจะเพลิน แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนหลังบ้านเหมือนที่สายธุรกิจมองเห็นเราแต่ว่าวันนี้ค่ะถ้าจะไปข้างหน้าได้เรื่องของคนคือเรื่องที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้องค์กรนะคะประสบความสำเร็จงั้น
ครับ ครับ
วันนี้ HR เนี่ยค่ะต้อง shift paradigm ตัวเองก่อนว่าคุณนี่แหละคือคนที่มีส่วนสำคัญที่ contribute ให้องค์กรไปต่อข้างหน้าได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลาให้กับรายการ
สวัสดีค่ะอาจารย์บี
Beyond Talk นะครับวันนี้อยากจะมาขอสอบถามพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะครับในประเด็นที่พี่น้อง HR แล้วก็ People Manager หลายคนเนี่ยอยากจะได้มุมมองจากพี่เจี๊ยบเพื่อจะเตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่ New Paradigm ของเรานะครับว่าเราจะบริหารคนอย่างไรนะครับให้องค์กรสามารถที่จะขับเคลื่อนเป็น Moving forward ครับพี่เจี๊ยบ
ต้องบอกว่าด้วยความยินดีนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตออกตัวก่อนว่าทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้เพราะว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วแล้วก็ในจังหวะที่เราไม่เคยชินก็รวมกับบริบท
ครับ
pandemic ที่เข้ามาอีกถาโถมมาอีกทำให้โลกเนี่ยมันเกิดพัฒนาการอย่างมากมายเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารคนก็เปลี่ยนไปได้อย่างน่าสนใจ
ครับ ต้องมาวันนี้จะมา up firmware กันนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
HR ที่ต้องบริหารคนรวมถึง People Manager ที่ต้องบริหารคนเนี่ยจะต้องมีมุมมองยังไงบ้างนะครับนะพี่เจี๊ยบมีคำแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับในปี
ค่ะ
2010 2023 นะครับหรือยุคถัดๆไปที่ หลัง pandemic ตัวนี้ครับ
ถ้าสำหรับคนที่เป็น HR นะคะอย่างแรกเลยนะคะโลกจากที่ผ่านมาหลังช่วง pandemic เนี่ยค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้าดีกว่าก่อนหน้าเนี่ยเราเคยพูดกันในเรื่องของการปรับเปลี่ยนบทบาทของ HR นะคะ
ครับพี่เจี๊ยบ
แต่ว่ามันอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าของกิจการเองผู้บริหารเองก็ยังมองแล้วก็มี expectation สำหรับ HR ก็คืองาน เหมือนแม่บ้านหน่อยๆคือ
ครับ
จัดทุกอย่างให้เข้าระเบียบดูทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางแต่ว่าวันนี้ต้องวันที่
ครับ
HR ต้องเปลี่ยนกรอบความคิดหรือว่าต้องมี paradigm shift เกิดขึ้นสาเหตุเนื่องจากว่าโลกมันเปลี่ยนไปความคาดหวังที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็น HR เนี่ยก็อาจจะเพลินแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนหลังบ้านเหมือนที่สายธุรกิจมองเห็นเราแต่ว่าวันนี้ค่ะถ้าจะไปข้างหน้าได้เรื่องของคนคือเรื่องที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้องค์กรนะคะประสบความสำเร็จงั้นวันนี้
ครับ ครับ
HR เนี่ยค่ะต้อง shift paradigm ตัวเองก่อนว่าคุณนี่แหละคือคนที่มีส่วนสำคัญที่ contribute ให้องค์กรไปต่อข้างหน้าได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับผมว่า keyword สำคัญที่ผมจับประเด็นได้ผมว่าแต่เดิม HR จะคิดว่าเราเป็นคนหลังบ้านแล้วก็มีหน้าที่ในการจัดเก็บจัดเรียงนะครับปัดกวาดเช็ดถูนะครับเนาะแต่วันนี้เนี่ยเห็นด้วยเลยว่าพอองค์กรจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย HR ก็เป็นกลุ่มคนสำคัญที่ช่วยในการเตรียมคนให้พร้อมในการ moving forward
จริงๆเราเห็นเวลาที่ง่ายๆคือเวลาที่จะออกศึกเนี่ยค่ะขวัญและกำลังใจเป็นเรื่องหนึ่งความสามารถเป็นอีกเรื่องหนึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับบริษัทแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ เจี๊ยบ ครับ
จะเป็นใครล่ะคะก็คือ HR เนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนที่จะต้องทำให้ขวัญและกำลังใจดีด้วยความสามารถของพนักงานไปต่อได้ด้วยแล้วก็ต้องเป็นโค้ชให้กับผู้บริหารภายใต้ความเข้าใจภาพธุรกิจของ
ครับ
HR นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ
ครับ
สร้างหรือว่าทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่จะทำให้องค์กรไปสู่เป้าประสงค์ของธุรกิจได้
ตอนนี้ผมเป็นพนักงานในองค์กรนะครับพี่เจี๊ยบ มันมีเคยคุยกับพี่ๆ HR ว่าน้องๆรู้ไหมว่า HR เนี่ยมีบทบาทอะไรผมยังจำคำตอบได้ถึงวันนี้เลยนะครับบอกว่าพี่ที่เป็น HR บอกว่า HR มีหน้าที่ทำให้ทุกคนในองค์กรมีความสุขโอ้โห job description นี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับนะแต่ก็วันนี้พอหลังที่เรายัง เจอวิกฤตนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าวิกฤตมันจะรุนแรงหนักหน่วงแล้วก็รวดเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ผมว่า HR ก็มีบทบาทที่เพิ่มเติมจากเดิมไปพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของความสุขอย่างเดียวละ
ครับ
ต้องเป็นเรื่องของความสามารถความสำเร็จที่จะทำให้ทั้งองค์กรและพนักงานไปต่อข้างหน้าได้
ครับ
ในบริบทของคำว่าความสุขเนี่ยค่ะมันก็มีเรื่องของความสมเหตุสมผลมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นโลกเนี่ยค่ะที่เริ่มจะเปลี่ยนไปหรือแม้กระทั่งอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยค่ะเราชอบทำ
ครับ
Employee Satisfaction Survey
อ้าวครับ
ใน Employee Satisfaction Survey เนี่ยถามว่ามีความสุขไหมถามว่าสิ่งที่ได้รับอยู่เนี่ยพึงพอใจหรือไม่
พอใจไหม ครับ
กลับกลายเป็นตัวหนึ่งที่เราจะต้องมาตระหนักกันทีเดียวว่า ทำให้คนไปติดอยู่ใน Comfort Zone หรือเปล่าจริงๆคำว่า Engagement Survey นะคะไม่ได้แปลว่าการสำรวจว่ามีความสุขหรือไม่เท่านั้น
ครับพี่เจี๊ยบ
แต่สำรวจความพร้อมแล้วก็พลังของคนที่จะพร้อมที่จะเปลี่ยนผ่านองค์กรไปสู่ความสำเร็จด้วยกันได้หรือเปล่า
โอ้ keyword นี้ดีนะครับว่า ปกติ engagement survey เราก็คิดว่าทำเพื่อดูความแบบมีส่วนร่วมพนักงานกับองค์กรแต่ว่าอันนี้เป็นการทำเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคต่อไป
เพราะคนที่เราอยากให้ผูกพันนะคะย่อมต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ
ครับ
เพราะว่าถ้าองค์กรเนี่ยมีแต่คนไม่มีคุณภาพแล้วผูกพันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่องค์กรต้องตระหนักแล้วก็ระวังเหมือนกัน
โอ้เยี่ยมครับ ใช่ครับ โอ้ฟังพี่เจี๊ยบแล้วนึกถึง2 keyword ที่ผมเคยได้ยินที่ CEO ระดับ Century อย่างเช่นแจ็คเวลก็เคยพูดเอาไว้ว่าถ้า
ค่ะ
องค์กรเนี่ยอ้วนอุ้ยอ้ายเป็นองค์กรที่มี fat เยอะนะครับก็ไม่ทันการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะแล้วก็ผมไปเจอ
ใช่ค่ะ
quote คำหนึ่งที่บอกว่าองค์กรไม่ได้จ่ายเงินให้กับคนที่ทำงานหนักแต่จ่ายเงินให้กับคนที่องค์กรขาดเสียไม่ได้
ใช่ค่ะ
แสดงว่าโอ้ถ้าแบบในองค์กรเรามีคนที่มี capability เพียงพอและตอบโจทย์กับทิศทางในอนาคตขององค์กรก็น่าจะเป็น ทำให้องค์กรสามารถ moving forward ต่อได้
ในองค์กรเนี่ยค่ะประกอบคนด้วยคน2กลุ่มเหมือนกัน
ครับ
กลุ่มหนึ่งแน่นอนที่จะต้องทุ่มเททำงานหนัก
ครับ
นะคะในเรื่องของ operation ต่างๆเนี่ยแต่มันต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันคือกลุ่มที่จะพาให้องค์กรเดินไปข้างหน้าได้กลุ่มนี้ก็เป็นเรื่องของทักษะใหม่ๆเรื่องของการเข้าสู่โลกใหม่โลก Digital เป็นยังไงแล้วก็โดยเฉพาะผู้บริหารค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าหลายๆองค์กรเนี่ยค่ะไม่ได้มีผู้บริหารที่เป็น Generation ใหม่ๆรวมอยู่ด้วยเนี่ยค่ะมันก็อาจจะทำให้องค์กรเข้าใจโจทย์โลกได้ยากค่ะ
ครับ โอ้เห็นด้วยเลยครับก็เป็น challenge อันหนึ่งนะครับที่ผู้บริหารยุคใหม่ไม่ว่าจะ ความ senior แค่ไหนก็แล้วแต่แต่ต้องทำให้แบบว่า young at heart ตลอดเวลาในการที่จะเข้าใจsensing ของคนรุ่นใหม่แล้วก็เทรนด์ของธุรกิจที่จะมีการประสาน Digital เข้าไปเพิ่มขึ้นนะครับพี่
จารย์บีใช้คำถูกเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราชอบวัด Generation กันด้วยอายุเนาะ
ครับ
จริงๆอยากจะชวนให้ท่านเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย หันมามองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคน Generation ใดเนี่ยค่ะไม่ว่าคุณจะเกิดพ.ศ.ใด
ครับ ครับ
ถ้าวันนี้พฤติกรรมของคุณเชื่อมโยงกับโลกที่จะไปข้างหน้าได้คุณยังมีทางเดินอีกไกล
โอ้เยี่ยมเลยครับเพราะว่าเห็นด้วยกับพี่เจี๊ยบนะครับเพราะว่าเราเห็นพี่ๆนะครับผู้นำหรือผู้บริหารองค์กรหลายๆท่านที่แบบโอ้โหแต่งตัวใส่กางเกงยีนดูหนุ่มมากเลยนะครับนะพี่สมชัยก็เป็นอย่างนั้นเป็นหนึ่งตัวอย่างเหมือนกันนะแล้วก็เข้าถึงน้องๆเป็นคนที่เข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็เข้าถึงใจคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เห็นเด็กรุ่นใหม่ Gen Z หรือ Gen Z ที่แบบเฮ้ยเทคโนโลยีก็ไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันฉะนั้นเห็นด้วย 100% ว่าคำว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้วัดที่อายุไม่ได้วัดที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
Generation แต่วัดที่
ใช่ค่ะ
ความพร้อมหรือว่าความพร้อมที่สนใจ adapt to Digital ได้มากน้อยแค่ไหนเยี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ